ท่านผู้ฟังครับมีท่านผู้ฟังหลายๆท่านโทรเข้ามาคุยบ้างนะครับอยากมาคุยกับผมผมก็ยินดีนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับถ้าหากว่าบางครั้งผมไม่ได้รับหรือว่าผมไม่อยู่ก็ขออภัยขอโทษด้วยถ้าอยู่ก็จะได้คุยด้วย หลายท่านก็ถามหลายท่านก็พูดหลายท่านก็คุย นะครับท่านผู้พัน นะครับผมปวดขาเนี่ยกี่วันมันถึงจะหายนะผมปวดหัวกี่วันมันถึงจะหายผมปวดหลังกี่วันหาย อันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆกับท่านผู้ฟังถ้าถามแบบนี้แม้แต่เราไปโรงพยาบาลไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยหมอก็ตอบไม่ได้ นะหมอตอบไม่ได้จริงๆทำไมถึงตอบไม่ได้เพราะไม่รู้ นะครับ คือก็หมอท่านก็รักษาตามอาการ อะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ตัวบุคคลอยู่ที่ตัวเราว่าเป็นนั่นเป็นนี่กี่วันกี่เดือนกี่ปีมันถึงจะหาย เพราะว่าแต่ละคนนี่อาจจะคือบางทีท่านฟังคนอื่นนะฟังเสียงผมไปพูดไปคุยไปเยี่ยมของคนอื่นบางคนก็7วันหายบางคนก็3วันหายบางคนก็15วันหายบางคนก็เดือนหนึ่งหายเอ๊ะทำไมฉันถึงไม่หายนะอย่าเครียดนะครับท่านผู้ฟัง บางคนเนี่ยเป็นมา ไม่กี่วันเป็นมา7วันบางคน7เดือนบางคน7ปี บางคนเป็น1โรค2โรคบางคนวันละโรคนะ 4-5 โรคไขมันความดันเบาหวานคอเลสเตอรอลคือเป็นพร้อม จะให้มันดีขึ้นทุกอย่างบางทีเราก็ลำบากใจ ส่วนไหนมันดีขึ้นก็ถือว่าโชคดีฉะนั้นเวลาเรากินน้ำมังคุดทิพย์มงคลตอง5ตราพนารินเข้าไปครับท่านผู้ฟัง จะดีขึ้นมากจะดีขึ้นน้อยก็ถือว่าเป็นการได้กำไร นะครับดีขึ้น 20% 30% 50% 70% 80% ส่วนหนึ่งเราก็ต้องพึ่งยาหมอส่วนหนึ่งเราก็พึ่งตัวเองดูแลรักษาตัวเอง สุขภาพจะดีขึ้นนี่ต้องดีขึ้นในภาพรวมนะครับภาพรวม ระบบหายใจดีหมุนเวียนโลหิตดีระบบกระดูกดีเส้นเอ็นดีนะครับไขมันคอเลสเตอรอลดีมันถึงจะดีได้การที่มันจะดีอย่างใดอย่างหนึ่งโรคใดโรคหนึ่งนี่บางทีมันก็เป็นไปได้ยากครับท่านผู้ฟังครับ แล้วก็บางคนก็จะมีอาการซ่อนโรคอยู่ข้างใน คือบางทีโรคภัยไข้เจ็บที่เราเคยเป็นเนี่ยไม่ได้หายนะครับไม่ได้หาย แต่ร่างกายเรียนรู้ที่จะอยู่กับโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นนะครับเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งเหล่านั้น มันก็ไม่เจ็บมันก็อยู่ของมันได้แต่ถ้าร่างกายเราอ่อนแอเมื่อไหร่มันก็จะโผล่ขึ้นมา บางคนกินเข้าไปก็จะมาย้อนอาการนะครับผมเรียนนิดหนึ่งว่าใครที่ดื่มน้ำมังคุดทิพย์มงคลตอง5ตราพนารินเข้าไปเนี่ย ถ้าโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างเรายังไม่หายสนิทดี กินเข้าไปแล้วถ้ามันเจ็บตรงนั้นเนี่ยขออนุญาตอดทนนิดหนึ่งนะครับการย้อนอาการหรือว่ากระบวนการซ่อมแซมของร่างกายอาจจะทำให้เราเจ็บปวดขึ้นมาได้ นะครับ ฝากเอาไว้นะครับยังไงก็ขอให้ลองดูก่อนนะครับลองดูแล้วจะรู้ว่าดีหรือไม่ดีอย่าเชื่อผมอย่าเชื่อใครทั้งสิ้นให้เชื่อตัวเองครับท่านผู้ฟังครับ
สั่งซื้อ 3 ขวดขึ้นไป โทรเบอร์นี้ส่งฟรีถึงบ้าน ติดต่อที่คุณนุอนุราช โทร 0898126043
ครับอาจารย์
โยนเอายาทำขวด
3 ขวดนะครับ
ครับ
ได้ครับอาจารย์นู้นน้องออกไปยัง ได้ครับอาจารย์จัดการให้ตอนนี้เลย เด็กๆยังไม่มาฝนตกอาจารย์มุส่งทันไหมวันนี้ จัดการให้ด่วนครับอาจารย์ครับ
จ้าจ้าจ้า
เรียบร้อยนมัสการครับผม
จ้าเจริญพรจ้า
ครับเอาให้ครึ่งโลสิ
ครึ่งโลนะ6 ขวดนะ
6 ขวด6 ขวด
ได้ครับคุณลุง กำลังเตรียมของอยู่เลยจัดส่งให้น่าจะถึงพรุ่งนี้หรือมะรืนนะ
ครับ
ไม่พุธก็พฤหัสครับคุณลุง จ้าจ้าเรียบร้อยครับ
พรุ่งนี้อะไรยิ่งดี
ฮะ
ถ้าได้พรุ่งนี้ยิ่งดี
ยิ่งดีเลยนะเดี๋ยวพยายามเร่งให้นะครับ
ครับครับ
โอเคขอบคุณครับ